สวัสดีครับพวกคู่เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินบาลยองนะครับจะพาทุกคนมาดูผมฝึกท่า dip 5 เซตอีกแล้วนะครับผมเป็นรอบที่2แล้วนะหลังจากที่ผมบอกว่าผมจะฝึกหน้าอกนะครับอย่างจริงจังนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับจริงๆผมเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วแหละแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมฝึก weight เริ่มต้นนะครับก็คือการ แอนอกแล้วก็พับสะบักลงอย่างเดียวนะแล้วก็ dip วันนี้ผมจะมาเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักการฝึกด้วยการโน้มหน้าด้วยนะครับเพราะการโน้มหน้าเนี่ยมันทำให้หน้าอกของเรานะครับมาทำงานได้ดีมากขึ้นนะแล้วมันยังเป็นการเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับ
Yes!
โอเคก็เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลย เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนแบบเก่าผมประมาณนี้นะ แอนหน้าอกพับสะบักแล้วก็ dip ลงแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้เราจะเพิ่ม weight ด้วยการโน้มหน้านะครับ
Wow.
เวลาแอนอกพับสะบักอย่าลืมกดไหล่ลงแบบนี้นะครับไม่ใช่แอนอกแล้วไหล่ห่อแบบนี้ไม่เอา กดไหล่ลงอย่างนี้ด้วย
Yes!
เดี๋ยวเราโน้มหน้าแล้วก็ dip อย่างนี้ เอาเลยแล้วกัน3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 6 7 8 9 20เซตแรกจะเยอะหน่อยนะครับ28 29โอเค ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเซตที่1นะ จะสังเกตได้เลยว่าผมจะเน้นโน้มหน้านะครับตอนแอนอกนะครับทุกคน
Yes!
เดี๋ยว มาดูเซตที่2นะครับ โอเคก็สำหรับเซตที่2เหมือนเดิมแต่จำนวนครั้งนี่อาจจะน้อยลงมาหน่อยนะเหลือสักประมาณ20ครั้งกำลังดีนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเซตที่2กัน
Yes!
ขึ้นบาร์ แอนอก โน้มหน้า ไป 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เซตที่2นี่ก็เหลือ15ทีนะ คือตอนโน้มหน้านี่มันไม่ได้ใช้ไหล่เยอะขึ้นนะครับเพราะเรามีการแอนอกพับสะบักหลังแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันจะใช้ความยืดหยุ่น ของหัวไหล่ที่มากขึ้นนะ ถ้าเซต2 15เซต30ทีแน่ๆ เดี๋ยวผมจะประคองให้ได้10ทีเอาให้ครบ อีก3เซตนะครับผม โอเคมา โน้มหน้าแล้วไป1 2 3 4เน้นแอนอกพับสะบักแล้วก็โน้มหน้าค้างไว้เลยนะ
ปัง
เหลืออีก2เซตนะครับทุกคน ถ้า เป็นความรู้สึกนะ ผมมองว่า ไหล่มันถูกยืดเยอะอยู่พอสมควรนะอาจเป็นเพราะว่าความยืดหยุ่น
Wow.
เรายังไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ยังบอกไม่ได้แต่หน้าอกอะตึงอยู่แล้วนะทุกคนดูดิ
Yes!
หน้าอกเฮ้ยแต่แขนไม่ค่อยตึง รอบนี้ไม่ตึงแขนเลย รอบนี้แขนนี่แทบไม่รู้สึกเลยนะ ดูหน้าอกดีแล้วเนี่ยทำเล่นไป โอเคมาดูเซตที่4ทุกคน10ทีพอ เปิดบาร์ออกข้างหน่อยปังโฟกัสดีเหมือนกันนะ5ที แล้วไม่ปวด ไม่โดนหลังแขนเหมือนเซตที่แล้วด้วย เซตที่แล้วโดนหลังแขนนะครับแบบที่ไม่ได้โน้มหน้านะ แต่มันใช้หัวไหล่เยอะขึ้นนะครับ แต่ไม่มาก
Wow.
เหลือเซตเดียวนะทุกคน ตึงอะไรวะตึงปีกเหรอ ไม่เนี่ย อ๋อหลังแขน ช่วงหลังแขนช่วงนี้นะ คือหลังแขนมันมี2ส่วนใช่ไหมด้านข้างกับตรงเนี้ย เนี่ยตึงด้านในนะ แล้วก็หน้าอกนี่แน่ๆโอเคมาอีกเซตหนึ่งเซตสุดท้ายแล้วทุกคน เราเพิ่มเวทโดยการโน้มหน้านะครับ เฮ้ย ดีว่ะมาตึงหลังแขน2เซตสุดท้าย เพราะทุกทีมันจะปวดหน้าอกกับหลังแขนมาพอกันแต่รอบนี้คือปวดหน้าอกมากกว่า ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับโอเคไงก็ลองเอาไปปรับใช้ดู
คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถามสถิติเอาเพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ